สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ตอนแรกที่อ้าย
อะไรอะไรก็ไม่รู้กิเล็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ว้าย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 
I don't care
อะไร ไม่ร้อน
สวัสดีค่ะเพชร
สวัสดีค่ะเอมี่
สวัสดีค่ะเมย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนางน้อย
เมื่อไหร่ที่เราเคยแกใจในก่อน
สวัสดีค่ะเอี้ยง
ค่ะ เอมี่มันขายแบบนี้
ทำอะไรอ่ะเพชร ทำอะไรอ่ะ
โตค่ะแต่แล้วโตโต
พอแหละ สวัสดีค่ะฟาง สวัสดีค่ะมี สวัสดีค่ะมิวซี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอิ๋ว สวัสดีค่ะปุ๋ย ถ่ายวิดีโอ สนุก สวัสดีค่ะพัดพร สวัสดีค่ะแม่ว่าเจอไอคลิปอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนิก
เอาถ่ายรูปบอก
ต่อถ่ายวิดีโอ สวัสดีค่ะปอและปีโป้
กดกด กระเทยไม่
สวัสดีค่ะปีโป้ ถ่ายวิดีโอไว้เวลาคิดถึงจะได้เปิดดูสวัสดีค่ะโอ๊ต
โอ้ยพี่โอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย็นๆนะคะ ไปในห้องค่ะ
ไม่จริงสวัสดีค่ะเฟิร์น อุ๊ยผิดสวัสดีค่ะเจมส์ ไอ้เดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะเอ็ม สวัสดีค่ะปานุสวัสดีค่ะสกอตคุณนึกชื่อไม่ออก ดูนั่งกันอ๋อ สวัสดีเจออีกแล้วอีกหนึ่งนี่สวัสดีค่ะบอ
แจกแจกขาขา
สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน น้องแฟมค่ะกมลรัตน์สิริพัฒน์พัฒนาวงศาโรจน์โคตรผู้ดีศรีอยุธยานะกาฬสินธุ์แถวก้าค่ะ
ยืนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนสซี่ เจเจเจโอ๊ต เจโอขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เริ่ม
ทางหายมาทอยังไม่ยังไม่ on air ค่ะตอนนี้ โทรมาเจอแล้วสัมภาษณ์กัน ต้องไปฟัง
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
รักเร็วนะอย่าลืมนะ
ค่ะ เดี๋ยวฝันร้ายกันพอดี ถ่ายผู้ชายเยอะๆนี่แกบอกคิดถึงฉันบ้างดีเผื่อฉันเปิดดูฉันจะได้คิดถึงพวกแก
ตัวเองตัวเองรู้ไหมรักตัวเองมากกว่าตัวเองอีก
โอ๊ย
ตัวเองตัวเองรู้ไหมรักตัวเองมากกว่าตัวเองอีก
เหี้ย เหี้ย อ๋อเพชรอย่าเออดิ ดูหน้าไว้นะคะคนที่เออ ป้าบรรยากาศในห้องห้องสมาลกอ่ะ อืมคล้ายๆผัวเราเลย
โอ้ย
นี่นะครับบรรยากาศในห้องบ้าบอคอแตก
แต่ว่าไหนคิดถึงค่ะ
สัญญานะว่าจะไม่ลืมเขาอะ
ยาค่ะ
สัญญาค่ะปิงปองว่าจะไม่ลืมเขา
โอเคเขาไม่มีทางลืมเอมมี่เลยค่ะ
โอเคสัญญา
สัญญาจ้ะ
โดย
เข้านะ
ขอบคุณค่ะ
เอมมี่เราต้องสัญญาประทับตาก๊อปปี้กันนะ แกเปล่า
โอเค
สัญญา สัญญาประทับตา
เขาสูตรแล้วนะ
ลงชื่อ
มา
ลงชื่ออย่างนี้
โมมาแนะนำตัว
ลงชื่อ ก๊อปปี้ยังไง
แม่ชื่อเด็กหญิงโบราณ
ก๊อปปี้ไง โอเค
มือฉันทำไมใหญ่จัง
ก็มือผู้หญิงทั้งแท่งมันก็เลยใหญ่ไง
ถูกต้อง
เด็กหญิง
สวัสดีค่ะ
ขอยื่นนะคะ
สัญญานะว่าจะไม่ลืมเขาอะ
สัญญา
สัญญานะเป็นสัญญาสัญญาไม่เป็นสัญญา
ว่าแต่ว่าตัวเองชื่ออะไรเหรอ สัญญาใครโกหกตกนรกกินที่นก
ตกทะเล สัญญาแล้วว่าจะไม่ลืมเขาอะ
เพื่อนไหมเพื่อนไหม
ทำไมเงียบแต่
สัญ ญา อะไรลูกพูดกับใครกับแม่ไม่สัญญาค่ะ
ถ้าเกิดอะไร
อะไรนะ หน้าห้องเกียรติของลูกเสือ ขอต้องมาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมเพื่อนคนนี้ตลอดไป
เธอไม่ได้เรียนลูกเสือ
นี่ไม่ได้เท่าไหร่ก็เปลี่ยนไปกิจกรรมผู้หญิง
ดี
หน่อยไม่หน่อย
ไม่เอาอ่ะ
ลุยลุย
นี่ก็คือผู้ชายที่เดินผ่านห้องหก
บอกอันนี้คือผู้ชายที่ผ่านฉันแล้ว
อ๋อ
วิ่งปอง
แป๊บ แป๊บ แป๊บเบิร์ดมือใครได้คนหรอ
ก็เห็นจังไหน
เฮ้ยมันทำยังไงอ่ะ
ถึงได้เกมมี่ด้วยสู ฮะ
เดี๋ยวก็ตกลงไปข้างล่าง
ไอ้มี่ รับโทรศัพท์
ใครอ่ะ
รับเลยรับเลย
อ้าวเหรอ สวัสดีค่ะ อะไรฉันไม่ใช่ฉันไม่แคร์สื่อ
เดี๋ยวระวัง เลยแหละ ที่ถึงงานแล้วกัน
ฉันไม่ได้แรงฉันแค่ไม่แคร์สื่อ ฮะ
เกี่ยว
กับกับนี้
เกี่ยว แม่
แม่
คุยด้วย
สัญญานะว่าจะไม่ลืมเขา
เขาไม่ลืมตัวหรอกสัญญาสัญญาสัญญา
ดีมาก สัญญานะว่าจะไม่ลืมเขา โอ๊ย
โอเคสัญญา สัญญาที่
เก่งมาก
สัญญา
เก่งมากแต่รู้ที่สุด รอเล่นรอเล่น อ่ะ พ่อหัว
ไม่สวยหรอกแต่
แม่อ่ะ
ว่าสวยก็ใส่เบ็ดพกมัน
น้องก็สวยจะหาใส่เป็นรถมาเขาแม่จะเล่นรถเดี๋ยวใส่หาหมาที่กัน
มันไม่สวยแต่ละเรื่องว่ะ
ตัวไม่แพ้ก็มา
ถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่เต็มถ่ายโหลด
เขาบ้าง
สัญญาแล้วว่าจะไม่ลืมเขาอ่ะ
ไม่ลืมคนสวยไม่ลืมหรอก
แล้ว สัญญาแล้วว่าจะไม่ลืมอ่ะ
ลืม
สัญญานะว่าจะจำฉายาแหลมจืบได้
ลืมความค่ะ ใครในบ้าน
นกอย่างงง
ขอถามว่า
เซ็กซี่อาย
ค่ะ
กูว่าสวัสดีสามรอบเลยนะเฟิร์น
เอาอยากสวัสดีไหน
อ่ะ
โอเคโอเคมันเป็นความดีงาม
อ่ะสวัสดีค่ะหน่อย มาคือกระโปรงค่ะ
มี สัญญาแล้วว่าจะไม่ลืมเขา
จ้า เป็นยังที่ไหนหน่อยเป็นยังนั่น
ฟ้าสัญญานะ
แต่ยุ่นกระดาษเป็นหุ้งกู ตั้งแต่หนึ่ง
เอาเอาเอากระดาษไป
สัญญาแล้วว่าจะไม่ลืมเขาอ่ะ
เออ เห็นไหมยะ
จ้าจะไม่ลืมกันหรอก
ไปบ้านเกิดคืนนะ
โอเคแล้วฉันจะเมียฉันเจ็ดวันเจ็ดคืน
โอ้บวชอย่าลืมเชิญเด้อ
เอออะไรนะ
บวชอย่าลืมเชิญเด้อ
ได้ค่ะเป็น
แต่งงานด้วย
โอเคโอเคค่ะ
หรือไม่ก็เขาเป็นเจ้าสาวให้
โอ๊ยจะมีเอาค่ะอย่างนี้
เอาค่ะ
สัญญานะคะว่าจะไม่ลืมอิ๋ว
เต็มก็ห้ามลืม
โอเคเขาไม่ลืมอิ๋วอยู่แล้วเปิดมา
ก็จบ
ก็เจอหน้าเธอแล้วอ่ะ
แค่แค่
มิวสัญญาแล้วว่าจะไม่ลืมเขาอ่ะ
ไม่ลืม
หันมามองมันดี
ไม่ลืม
สามีเพิ่งเข้ากล้องก็คราวนี้แหละ
คนของลงไปเร็วอ้อยลงไปข้างล่าง
ไปไปแข่งกีฬาแข่งกีฬาเพื่อนๆเราจะได้ชัยชนะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมตามเราไปดูการแข่งกีฬา แชร์มาขอบมาขอบใจผมนะคะ เย้